นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นของปวงประชาชาวไทยตามพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากรุณาธิคุณและความมุ่งมั่นพระราชหฤทัยได้หลอมรวมจิตใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียว ทรงสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านการบริหารจัดการน้ำของสมเด็จพระบรมชนกนาถและพระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งร้อยโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยรวมทั้งโครงการด้านเกษตรกรรมด้านการส่งเสริมอาชีพด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดไม่เคยทรงทอดทิ้งประชาชนทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนพระราชทานกำลังใจให้แก่พระสกนิกรในทุกวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งภัยธรรมชาติสาธารณภัยและเหตุการณ์ต่างๆที่สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตทรัพย์สินและการดำรงชีพทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้ผู้ประสบภัยพระราชทานพระราชทรัพย์ในการช่วยเหลือราษฎรและพระราชทานแนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังมีจิตอาสาพระราชทานเป็นนกลไกสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเข้มแข็ง ทรงส่งเสริมและสร้างโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนไทยในทุกระดับด้วยพระบรมราโชบายว่าต้องสร้างคนไทยให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยทรงรับโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารหกแห่งไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้จัดสรรทุนการศึกษาไปแล้วเป็นเงินหกร้อยแปดล้านบาทนักเรียนทุนพระราชทานสิบสามรุ่น สองพันแปดสิบแปด รายจบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วกว่า หนึ่งพัน รายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังพระราชทานทุนการศึกษาสงเคราะห์ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ด้อยโอกาสขาดผู้อุปการะและขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน ทรงทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติมิให้สูญหายตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงเจริญพระราชมัยตรีกับนานาประเทศและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารอำนวยพรในวาระอันเป็นมงคลตลอดจนแสดงความเสียพระราชหฤทัยในเหตุการณ์ความสูญเสียของมิตรประเทศเสมอมา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเข้าเฝ้าในโอกาสที่เสด็จเยือนประเทศไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อครั้งที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงรับพระประมุขประธานาธิบดี และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนประเทศที่เข้าร่วมประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท อีกทั้งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังแสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์สถิตอยู่อย่างมั่นคงและสองพระราชวงศ์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักปฏิบัติผู้ทรงปิดทองหลังพระตามรอยสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการด้วยพระปรีชาชาญและพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎรเปรียบดังพ่อของแผ่นดินทรงเป็นหลักชัยนำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงมาสู่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมี